ทุเรียนช่วงขยายผลและทุเรียนกำลังราคาแพงแบบนี้นะครับ ถ้าดินไม่ดีรากไม่ดีก็อย่าหวังเลย ถ้าอยากให้ทุเรียนผลใหญ่น้ำหนักดีรสชาติดีนะครับ ต้องดูคลิปนี้ให้จบ ต้นทุเรียนของเราเนี่ยจะได้รับปุ๋ยจริงๆเพียงแค่ สามสิบ กิโลเท่านั้น อีก เจ็ดสิบ กิโลไปไหนครับ ไปดูหญ้าข้างๆของท่านได้เลย การที่ธาตุอาหารไม่พอแบบนี้ จะทำให้ทุเรียนเนี่ยสลัดดอกสลัดผลทิ้ง ในช่วงขยายผลทุเรียนแบบนี้นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดในการขยายผลนั่นก็คืออาหาร ซึ่งอาหารตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมในการขยายผลทุเรียนเนี่ยส่วนใหญ่ต้นทุเรียนจะได้รับมาจากทางดิน โดยปกตินะครับ สูตรปุ๋ยที่ใช้กันเนี่ยพี่น้องชาวสวนก็จะยกตัวอย่างนะครับ แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ การที่เราใส่ปุ๋ยตัวมีโพแทสเซียมสูงๆเนี่ยก็เพื่อหวังให้โพแทสเซียมเนี่ยเคลื่อนย้ายธาตุอาหารต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแมกนีเซียม แมงกานีสเหล็ก โบรอน แคลเซียมต่างๆเนี่ยนะครับ ย้ายเข้าไปสู่ลำต้นของพืชได้ง่าย แต่การที่ต้นทุเรียนนะครับจะทำอย่างนั้นได้สมบูรณ์แบบเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นคือราก ซึ่งรากนะครับ การที่รากเนี่ยจะได้รับธาตุอาหารเหล่านั้นมาเนี่ยก็ต้องใช้น้ำเป็นตัวนำพา โดยนะครับ ธาตุอาหารต่างๆเนี่ยก็จะแขวนลอยอยู่ในน้ำไหลผ่านเข้าสู่รากพืช แต่ปัญหานะครับสำหรับทุเรียนที่ปลูกกี่ครั้งกี่ครั้งก็ผลเล็ก ส่วนใหญ่เราเจอเนี่ยก็คือปัญหาที่ดิน ทำไมปัญหาถึงเป็นดินนะครับ ก็เพราะว่าดินมันแน่นทำให้น้ำเนี่ยมันไม่สามารถไหลผ่านดินได้ดี สังเกตไหมครับ เวลาที่ดินแน่นๆเนี่ย เราใส่ปุ๋ยไปเท่าไหร่หญ้าข้างๆก็จะงามกว่าต้น เพราะว่าน้ำนะครับพอเวลาเจอดินแน่นเนี่ยน้ำก็จะแผ่กระจายตัวไปตามด้านข้างของลำต้นแทน ไม่สามารถลงดิ่งลึกลงไปถึงรากของต้นทุเรียนได้ ดินแน่นนะครับเป็นปัญหายังไง ผมยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าเราใส่ปุ๋ยไปหนึ่งร้อยกิโล เวลาที่มีปัญหาดินแน่นเนี่ยน้ำนะครับก็จะพาพวกธาตุอาหารหรือปุ๋ยของเราที่เราใส่ไปเนี่ยกระจายออกไปทางด้านข้าง เพราะฉะนั้นนะครับต้นทุเรียนของเราเนี่ยจะได้รับปุ๋ยจริงๆเพียงแค่ สามสิบ กิโลเท่านั้น อีก เจ็ดสิบ กิโลไปไหนครับ ไปดูหญ้าข้างๆของท่านได้เลย งามแน่นอน และที่สำคัญนะครับธาตุอาหารตรงนี้ก็จะตกค้างอยู่ในดินทำให้ดินเสียอีกในอนาคต และที่ซ้ำร้ายไปกว่านั้นนะครับ การที่ธาตุอาหารไม่พอแบบนี้ จะทำให้ทุเรียนเนี่ยสลัดดอกสลัดผลทิ้ง หรือปลูกเท่าไหร่ เราก็ไม่เคยได้ผลใหญ่เลยสำหรับตัวช่วยอีก เจ็ดสิบ กิโลที่เหลือนะครับ อยู่ในมือผมแล้วนั่นคือคืนดินดี ตัวนี้นะครับเป็นสารปรับสภาพดินสูตรเข้มข้นที่จะช่วยเพิ่มช่องว่างในดิน การที่ดินแน่นนะครับ จะทำให้ดินเนี่ยไม่มีช่องว่างทำให้น้ำเนี่ยไหลออกด้านข้างหมด ตัวคืนดินดีนะครับ จะนำพาน้ำรวมทั้งธาตุอาหารที่แขวนลอยอยู่ในน้ำซึมลึกลงไปถึงชั้นรากของพืช ไปในแนวดิ่งนะครับนึกภาพออกไหมครับ ไปในแนวดิ่งอย่างนี้ แทนที่ถ้าปกติไม่ใช้เนี่ยก็จะไหลออกข้างหมด นอกจากนี้นะครับ คืนดินดีในขวดผมนี้อย่างที่ย้ำเลยว่ารากนี่มีส่วนสำคัญในการนำพาธาตุอาหารเข้าสู่ต้นทุเรียน ตัวนี้นะครับเราผสมสาหร่ายเคลที่ช่วยกระตุ้นในการแตกรากอีกด้วยนะครับทำให้รากของทุเรียนมีเยอะขึ้นที่สำคัญ ดูดซึมธาตุอาหารหรือปุ๋ยที่เราใส่ไปร้อยกิโลได้เต็มประสิทธิภาพ และสำหรับวิธีการใช้คืนดินดีนะครับ เพื่อแก้ปัญหาดินแน่นง่ายมากเลยนะครับ ถ้าท่านใดกำลังจะใส่ปุ๋ยอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น แปด ยี่สี่ ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ นะครับ ผมแนะนำหนึ่งฝาตวงของคืนดินดีนะครับ ใช้คลุกปุ๋ยได้หนึ่งกระสอบในอัตรา ห้าสิบ กิโล เพียงเท่านี้นะครับเราก็ปุ๋ยไปหว่านเสร็จปุ๊บก็รดน้ำตามปกติ แต่ถ้าท่านใดนะครับใส่ปุ๋ยไปแล้ว และอยากใช้คืนดินดีแก้ปัญหาดินแน่นนะครับ ผมแนะนำผสมน้ำลดโคนต้นได้เลย ถ้าเป็นฝักบัวนะครับ ก็ฝักบัวหนึ่งสมมติห้าลิตรนะครับ ก็ใช้คืนดินดีหนึ่งฝา แต่ถ้าเป็นระบบเป้สะพายนะครับ ก็ ยี่สิบซีซี ผสมน้ำ ยี่สิบ ลิตร ฉีดพ่นได้สี่ต้นครับ ปกตินะครับคืนดินดีหนึ่งขวดอยู่ที่ราคา หกร้อยห้าสิบ บาท แต่วันนี้ไม่ปกติ คืนดินดีในมือผมนี้นะครับ หนึ่งขวด หนึ่งลิตร สามารถผสมน้ำได้ หนึ่งพัน ลิตร ราคาอยู่ที่ สองร้อยสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ แถมส่งฟรีเก็บปลายทางได้ด้วย ไม่มีการบวกเพิ่ม แต่มาทั้งทีนะครับ เสียหน้าไม่ได้ พิเศษไปกว่านั้นนะครับ คืนดินดีนะครับ ช่วงขยายผลแบบนี้สำคัญมากๆ กับพี่น้องชาวสวน เจ็ด ขวด ปกติเราขายอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยห้าสิบ บาท แต่วันนี้จัดไปครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่งฟรีเก็บปลายทางได้ด้วย ไม่มีการบวกเพิ่ม หากสนใจนะครับ พิมพ์สนใจใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ และสำหรับท่านใดนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ